รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เวทีที่คนโสดคือผู้กุมอำนาจมาร่วมใช้อำนาจแห่งความโสดนี้ไปด้วยกันกับ Take Me Out Thailand ขอเชิญพบกับสองมหาอำนาจแห่งความโสดน้าเน็กเกตเสพสวัสดิ์ปาลกวงศ์ณอยุธยา และ กาละแมพัชรศรีเบญจมาศ
จากสัปดาห์ที่แล้วเรื่องราวของหนุ่มโสดคนนี้กำลังสนุกและเข้มข้นทีเดียวครับ วันนี้เรามาเอาใจช่วยกันดีกว่าว่าหนุ่มโสดคนนี้จะได้ไปเดทหรือไม่ไปชมกันต่อเลยครับ
และคุณก็เปิดไฟให้ผู้ชายคนนี้ด้วย
ใช่ค่ะ
น่าสนใจยังไงแอนนา
ก็ชอบคนที่สูงกว่าอยู่แล้ว แล้วก็อยากจะบอกเขาว่า
เชิญ
ถ้าอยากแข็งแรงอ่ะต้องไปวิ่ง แต่ถ้าอยากพรีเวดดิ้งต้องมาหาเรา
เฮ้ย
เฮ้ยพวกเรา ไอ้ฝรั่งมันจะเอาไว้เฮ้ย
ทางรัสเซียว่ามาขนาดนี้ฮะทางรัชดาจะว่ายังไงล่ะฮะ
ไม่ยอมค่ะ
คุณเปิดไฟไว้เหมือนกันเหมยลี่
สูงยาวเขาดี
สูงยาวเขาดีนะ
ใช่ค่ะเดี๋ยวถามนิดนึงนะคะตะกี้เห็นบอกว่าชอบลงทุนใช่ไหมคะ
ครับ
1 บวก 1เท่ากับเท่าไหร่
2ครับ
ไม่ใช่
เท่าไหร่ครับ
เท่าไหร่ไม่สำคัญเท่ากับฉันชอบเธอ
โหเขาไม่ยั้งนะครับคุณ
เบอร์วี่คุณเปิดไฟไว้
คือ เขาน่ารักค่ะ คบกับเราไม่ต้องกลัวเสียตังค์นะคะเพราะเราไม่อยากได้ตังค์แต่เราอยากได้เธอ
แกกันเข้ามา
ต้องบอกเลยนะโอ้โหหนุ่มโสดคนนี้มาแบบว่าเหนือความคาดหมายนะโอเคแล้ว28 คนอยากรู้จักคุณมากกว่านี้ฮะ
ใช่
ดูซิว่าผู้ชายคนนี้ก็เป็นใครมาจากไหนและดับไฟได้ทุกเมื่อ
เชิญค่ะ
สวัสดีครับผมกสิธรเสนาคณิกรครับชื่อเล่นชื่อกุยครับอายุ 25 ปีครับปัจจุบันประกอบธุรกิจส่วนตัวเปิดร้านทองอยู่ที่อำเภอหาดใหญ่ครับผมเป็นคนนิสัย active ครับอย่างเช่นเวลาว่างเงี้ยผมเปิดร้านถ้าไม่มีลูกค้าปุ๊บผมก็จะไปหาอย่างอื่นทำเลยเช่นดูราคาทองศึกษาข่าวต่างประเทศบางทีก็อัดวิดีโออะไรอย่างนี้ด้วยเคยทำคลิปแบบเลียนแบบพี่โดมด้วย
หลายคนถามผมว่าผมเซ็ตผมเองหรือเปล่าผมใช้อะไรเซ็ตวันนี้ผมจะทำให้ดู ตอนนี้ทรงผมกูเท่มาก
โอ้โห เม้นถล่มทลายเป็นคอมเมนต์ที่เยอะที่สุด ที่เคยเปิด Facebook มาครับอยากหล่อเหมือนพี่โดมไหมก็อยากครับ
อยากครับอยากครับ
เป็นคนชอบถ่ายรูปไหมก็ถ่ายบ้างเป็นบางโอกาสวันหนึ่งเนี่ยอย่างมากก็มีแค่รูปหนึ่งครับชอบแต่งตัวไหมต้องดูโอกาสด้วยครับก็อย่างเช่นไปงานจะต้องใส่ชุดหรูหราผมก็จัดเต็มครับผมต้องหล่อที่สุดเลยไหมใช่ครับผมต้องหล่อที่สุด เวลาเดินไปไหนมาไหนผู้หญิงก็มองบ้างครับคงไม่ได้มองเพราะว่าผมหน้าตาดีหรอกคงไม่ใช่แต่ก็ยังดีว่าที่มองมาคิดว่าเป็นคนหลงตัวเองไหมตอบเลยว่าไม่ครับเวลาพูดอะไรเนี่ยมันจะเจียมตัวเองเสมอครับคิดว่ามีอะไรที่ทำให้สาวๆ30 คนเปิดไฟไว้ก็คงเป็นสิ่งที่ผมเริ่มต้นเดินออกมาได้ดูสิ่งที่ผมทำได้เห็นหน้าผมได้เห็นท่าทางของผมได้เห็นสิ่งที่ผมเป็นฝากถึงสาวๆ30 คนนะครับถึงผมจะหล่อไม่มากแต่ท่ายากผมเยอะครับอย่าเพิ่งปิดไฟผมนะครับ
พี่ก้อย เดี๋ยว VTR แกทำไมมันดูขัดแย้งกับบุคลิกแกตอนนี้เหลือเกินนะฮะ
ตอนนี้เนี่ยทนเฮียกุยไม่ไหวดับไปอีก2ตอนนี้กลายเป็น4คน
อุ้ยนิดหน่อยเอง
นิดหน่อยนะอ่ะวันนี้เซลฟี่หรือยังอ่ะ
ยังไม่เซลฟี่เลย
มาหน่อยหน่อยจัดหน่อยจัดหน่อย
มันบอกว่ามันไม่หลงตัวเองนะ
มาเซลฟี่หน่อยเซลฟี่หน่อยเดี๋ยวนะ ไม่เห็นกูเลยอ่ะ เซลฟี่เรียบร้อยแล้วนะ เฮียกุยอยากเป็นเน็ตไอดอลเงี้ยฮะ
ทำคลิปอะไรอ่ะ
ฮะ
ทำขึ้นมาเห็นว่ามันตลกดีก็เลยลงไปให้เพื่อนด่าเล่นครับ
แล้วเป็นไงคอมเมนต์ว่าไงบ้าง
แล้วก็ด่าเยอะจริงๆ
ด่าเยอะสบายใจเลย
แกสมควรเถอะ
สมใจเฮียกุยเลยลองมาดูซิว่าอีก2คนดับไปอ่ะเกิดอะไรขึ้นเห็นกันชัดเลยว่านกจิ๊บกับน้ำผึ้งคุณดับไฟทำไมน้ำผึ้ง
เพราะว่าเขาอายุน้อยกว่าผึ้งไม่ชอบคนที่อายุน้อยกว่า
อ๋อเข้าใจเข้าใจโอเคหมดคำถามครับท่านประธานครับแต่นกจิ๊บนี่สิคุณดับไฟทำไมอ่ะ
เขาแลดูเป็นผู้ชายกะล่อนแล้วคือ แลดูแบบหนูคงคุมเขาไม่อยู่อะแลดูบุคลิกเขาเป็นผู้ชายขี้เล่นผู้ชายทะเลนอย่างเงี้ยค่ะสาวๆเขาหาเขาเยอะแน่นอน
โอ้ท่านประธานฮะตอนนี้มีกลับคำให้การนะฮะชอบเข้มๆแม่คุณทำไมมาลงกับเฮียกุยอย่างนั้นล่ะฮะ
อยากลงทุนนะคะ
อยากลงทุน
แน่
พี่เขาชอบลงทุนใช่ไหมตอนนี้พี่เขาลงทุนทองหนูอยากจะชวนพี่เขามาลงทุนซื้อขนมเค้กก้อนนี้
หญิงเดือนคุณเปิดไฟไว้หญิงเดือน
คือหนูอ่ะก็เคยทำงานเกี่ยวกับพวก บริษัททองแล้วก็บริษัทเพชรค่ะแล้วทีนี้พี่เขาก็ดูแบบ smart อ่ะคือสเปคเลยอ่ะแล้วก็อยากจะบอกเขาว่าหวานกว่าไอติมก็คงเป็นรอยยิ้มพี่เขาแล้ว
โอ้โห
ค่ะ
โอ้โห การมาของเฮียกุยนี่แบบโอ้โห
เพื่อนพูดมาขนาดนี้หนูนาคุณจะยอมได้ยังไง
ชอบค่ะ
ชอบเลยนะ
สูงยาวเข่าดี
สเปคเลยนะ
ก็สเปคค่ะ
สเปคเลยนะอ่ะหนุ่มโสด
ครับ
บอกเลยว่าวันนี้คุณมาดีมากเฮียกุย
ขอบคุณมากครับ
นะฮะแม่เห็นไลฟ์สไตล์การทำงานของเฮียละ ในช่วงนี้ผมอยากจะแนะนำให้คุณผู้ชมรวมถึงสาวโสดอีก 26 คนได้รู้จักเฮียกุยมากขึ้น
ค่ะ
บางทีของสะสมเนี่ยมันบอกเล่าตัวตนเหมือนกัน
อ๋อเฮียมีของสะสม
อ่ะยกมาเลยครับทีมงาน
คุณผู้ชมคะถ้าคุณไม่อยากพลาดรายการ Take Me Out สักตอนคุณอย่าลืมนะคะกด Subscribe ไปด้วยค่ะ
และยังมีความสนุกแบบ uncensored อีกมากมายแต่การจะเข้าถึงความฮาเหล่านั้นได้ต้องกด Subscribe ตรงนี้เท่านั้นนะครับ
Subscribe ไม่ใช่ Subscribe